สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่อง เนยซากุระ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาป่วนเมืองค่ะ มา ป่วนเมืองกันเลย เรากดปุ่มไม่มีตำรวจแล้วนะคะ ใช่ใช่ เรากดปุ่มไม่มีตำรวจแล้ว ถ้ามีนี่ก็คือแย่เลยนะคะ เราขับรถตำรวจไม่ได้ด้วย นะคะ โอ้โหโอ้โหอาหาอาหา เก๋ไหมล่ะทุกคน เก๋ไหมล่ะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บนึงค่ะ ว้า อะไรเนี่ยลองดู โอ้เร็วมากเลย เรานะคะ จะมาป่วนเมืองนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวนะ เหมือนไม่มีคนในเมืองค่ะ หรือว่ามีอะไรไง โอ้ โหปตีลังกาเลย มาไปชนพานโรงกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เราชนไม่ได้อะรถมันเร็วเกิน เดินโคตรเร็วเลยพานโรงเนี่ย โอ้ยว้า เหมือนไม่ได้มาป่วนเมือง เรานะคะ จะให้นักเรียนตามเรามาค่ะ ไป ใช่แล้ว แล้วก็มา นี่ค่ะ เรานะคะก็เอาเด็กนักเรียนคนนี้นะคะบอกว่าตามมาแล้วก็มันก็ออก มันก็ออกก็โอเคแล้วก็บอกว่าตามมา ตามมา เราจะชนสามคนค่ะ แต่ยังไงมันก็ไม่มีตำรวจหรอกค่ะ เพราะว่าเรา กดปุ่ม ปิดไม่ให้ตำรวจมาแล้วนะคะ จะนั่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรานะคะก็จะบอกให้เขาหยุดค่ะ นี่ก็ หยุดค่ะ แล้วนี่ก็ หยุดค่ะโอเคปะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะขับรถกันเลย แล้วก็เอี้ยวนิดนึงนะคะแล้วก็ ชนรวดชนรวด ชนรวดโอ๊ยว้ายเดี๋ยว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  คือว่า พวกเขา เป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะ พวกเขาเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะเอิม ลองดูค่ะ คือคือมันพิเศษมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ ตามมานะคะบอกให้เขาตามมา ตามมาค่ะ เราจะไปแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่เราจะทำ <laughs> เดี๋ยวค่ะ มันอัปเดตอย่างนั้นจริงหรอ คือเดี๋ยว พิเศษคือโคตรดีนะ ดีอ่ะ เดี๋ยวบอกให้พวกเขาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอหยุดเธอหยุดเออไม่ใช่เธอเธอเธอหยุดเออเธอเธอเฮ้ยฉันโกรธเขาทำไมเนี่ย เออฉันโกรธเขาทำไมหยุด แล้วก็ อ่ะไม่ใช่ ดูค่ะมันจะเป็นชิ้น ฉันโกรธ รู้อ่ะ ไปดูกัน นี่คือเขานอนอยู่กันแบบนี้เหรอ คือ ดีค่ะ ไม่เคยเห็นเลยเขาอัปเดตแบบนี้หรอหรือว่าอันนี้มันไม่ได้อัปเดตอะไรไงอ่ะ คุณครูผู้ชายกลัวทำไมไม่รู้อ่ะ เราก็ขึ้นที่ เฮ้ยเขาร้องไห้เมื่อกี้เห็นไหม เออแล้วเขาก็หายกลัวแล้วก็ ใครชนหน่อยนะ โรงเรียน โอ้โหครับเก้าสิบแล้วทุกคน อยากจะเชื่อ เราตัวคนเดียว หายสุดไปเลย ไม่รู้แหละ โอ้โหขับรถเหมือนรถเด็กเล่น โอ้มันออกไม่ได้นะว่าเออขอว่าไปที่บ้านก่อนนะ คือตายเป็นนอนเลย
ตายเป็นนอนเลย เข้าโรงเรียน เราจะเข้าทางโรงเรียน ที่อะไร อืม อืม โอ้ยเป็นนอนเลยค่ะเป็นนอนเลยค่ะ ตายเป็นนอนเลย โหดู
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย